ตอนซ่อมพัดลมตอนวันสงกรานต์
เอ้ยพัดลมพังในวันสงกรานต์โอ้ยเฮียทำไมกูต้องพัดลมพังในวันสงกรานต์ด้วยวะไม่อยากเปียกน้ำด้วยวะแต่ต้องเอาพัดลมไปซ่อมเดี๋ยวรอไปไปก็ไปวะหายอะอย่างหนักเลยวะไปเลยดีกว่าวะ
เอ้ยมีคนมาซ่อมพัดลมเยอะเหมือนกันนั้นไม่อะแต่ก็คนไหนเลยวะ เออเอ๊ะแล้วใครมาอีกวะไหนใครวะฮะเพื่อนกูนี่หว่า เออโอ้ยสวัสดีไอ้แดงสวัสดีมีพัดลมไหมกูซ่อมเหรอ ทำไมพัดลมมันเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่ต้องสนตอนนี้มันการ์ตูนเว้ยเลิกคิดมากไปซ่อมพัดลมให้กูเลย
งั้นกูแนะนำ
มึงชื่อหล่อจบไหมกูไปนั่งละ
นั่นกูซ่อมได้ อืมซ่อมยากกันนะเนี่ยเอ้ยไอ้แบบเอ้ยไอ้ปุกกี้
เสียงอะไรของมันวะไอ้เวรเฮียมึงสิคุกคิคุกคิอะไรของมันวะเฮียเอ้ยเอ้ยแต่มันซ่อมเสร็จแล้วงั้นรีบซ่อมดิ
งามงามงา
โอ้ชิบหายแล้วหรอกมึงยังไม่คืนตังกูเลยเวรเอ้ยกูรีบกลับบ้านดีกว่าวะก่อนที่คนก็ไม่เห็นเฮ้ยกูไปแล้วขาวปุยมุย
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
แล้วเรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้